นะ คล้ายๆประทัดนะ ที่มีไฟมีอะไรเนี่ย ที่เขวี้ยงข้ามรถบัสถามว่าถ้าเกิดปล่อยไปแล้วถ้าเกิดโดยเจตนาหรือไม่โดยเจตนาก็ตามเข้าไปในศาลหลักเมืองเข้าในวัดพระแก้วเกิดความเสียหายขึ้นมาใครจะออกมายืนรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราก็จะเห็นนะจากคลิปจากอะไรต่างๆเนี่ย นะ ทหารที่ออกไปสูงส่วนนั้นนะก็คือไปช่วยดูแลเจ้าที่ข้างหลังนะเพราะตำรวจเนี่ยคุณเห็นอยู่แล้วนะเขาอยู่ข้างหน้า นะถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ย ทหารตรงนั้นนะก็จะไปได้ช่วยตำรวจหรือประชาชนที่รับบาดเจ็บหรืออะไรเนี่ยแต่ตัวเองไปโดนนี่เพราะอะไรเพราะมันมีกลุ่มที่พยายามสร้างความรุนแรง เราเห็นไหมว่าถ้า เจ้าที่ตำรวจปล่อยให้ไปเนี่ย แล้วเราก็เห็นคลิปแล้วว่าเขาเตรียมอะไรมานะ คล้ายๆประทัดนะ ที่มีไฟมีอะไรเนี่ยจุดที่เขวี้ยงข้ามรถบัสเนี่ย นะ ถามว่าถ้าเกิดปล่อยไปเนี่ย แล้วถ้าเกิดโดยเจตนาหรือไม่โดยเจตนาก็ตามเนี่ยเข้าไปในศาลหลักเมืองเข้าในวัดพระแก้ว เกิดความเสียหายขึ้นมาใครรับผิดชอบ ใครจะออกมายืนรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องช่วยกันนะผมว่าวานนะต้องช่วยกันแม้แต่ผู้สื่อข่าวเองก็ต้องช่วยกันนะ ในมุมมองว่าอย่าไปมองเรื่องของ ความเดือดร้อนเจ้าที่เนี่ยเขาพร้อมอยู่แล้วเขาอุทิศตนอยู่แล้ว นะแต่เจ้าที่ เขาก็ ยอมรับอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าอย่าไปเอาประเด็นนั้นมาเป็นความขัดแย้งนะอย่าเป็นความขัดแย้งหรืออะไรแต่เราต้องมองว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับส่วนรวมกับประเทศชาติมันเกิดอะไรขึ้นนะถ้าเจ้าที่ตำรวจเขาไม่ทำตรงนั้น นะ เพียงแต่ว่ามันสุดท้ายมันก็ดีว่าสามารถคุยกันหรือพูดคุยกันได้ประนีประนอมกันได้ว่าเฮ้ย แค่ไหนแค่นั้นนะไม่งั้นเนี่ย ที่ผมถามเนี่ย ว่าถ้าเกิดปล่อยคนพวกนี้เข้าไปเนี่ยพวกที่จะพยายามสร้างความรุนแรง ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้สกรีนเข้ามาใช่ไหม ปล่อยเข้าไปเนี่ยหลุดเข้าไปแล้วไป ขว้างใส่ สถานที่สำคัญอย่างเงี้ยวัดพระแก้วเนี่ย ศาลหลักเมืองเนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย ใครรับผิดชอบ ความรู้สึก ของคนส่วนใหญ่ของประเทศจะเป็นยังไง ถูกต้องไหม เราต้องคิดว่าตรงทำไงก็ได้ทุกคนต้องช่วยกันทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ให้ประเทศให้คนส่วนรวมได้ประโยชน์ให้คนส่วนรวมลดความเดือดร้อนลงไป
ผบ.คะแต่ตอนนี้ปัญหาทางการเมืองมันเหมือนกับยังไม่มีทางออกมันก็เลยทำให้กระทบต่อเศรษฐกิจผบ.มองว่า
มีการเมืองก็ผมบอกนะแก้ด้วยการเมืองนะ
เป็นเรื่องการเมือง
แก้ด้วยการเมืองนะทุกคนมีสติมีอารมณ์นะ มองกระจกให้รอบด้านอย่ามองด้านเดียวมองหลายด้านมองว่าตัวตอนนี้ควรทำอะไรตอนนี้ควรทำอะไรแค่นั้นเอง
ผบ.ได้หารือกับท่านนายกไหมว่าจะดูแลอะไรยังไงความมั่นคง
ผมก็รับคำสั่งท่านให้ดูแลเนี่ยชายแดนยาเสพติดท่านก็สั่ง มานะบอกให้ช่วยดูแลหน่อยนะโควิดชายแดนเนี่ยผมก็รับท่านมานะตาม คำสั่งตามภารกิจหน้าที่ของผม
ท่านขาแล้วบทบาททหารตอนนี้ในสถานการณ์แบบนี้จะต้องวางบทบาทแบบไหนอะคะ
นะ
บทบาทของกองทัพตอนนี้ค่ะควรจะวางบทบาท
ก็ทหารตอนนี้บทบาทภารกิจก็ที่บอกนะเยอะอยู่แล้วทางชายแดนนั้นช่วยเหลือประชาชนเราก็เน้นเรื่องการช่วยเหลือประชาชนเพราะประชาชนเดือดร้อนนะเราก็ช่วยเหลือประชาชนที่ไปตรวจไปอะไรเนี่ยเพื่อเข้มงวดเพื่อให้มาตรการเพื่อเป็นการยืนยันนะเพื่อยืนยันให้กับทางรัฐบาลว่า นะบางพื้นที่เนี่ยพร้อมแล้วนะ
แต่มีบางคนเหมือนเรียกร้องจะให้ทหารมารัฐประหารอะไร
อ๋อ
โอกาส
เดี๋ยวคือสุดท้ายนะก็คือเรื่องของ นักข่าวสายทหารนะก็คือที่บอกนะที่ผ่านมา
สรุปว่าวันนี้โอกาสยังเป็นศูนย์ไหมคะพี่บี้ โอกาส